โลกที่เราอยู่ใบนี้ ไม่เกี่ยวกับว่าใครดีใครเลว แต่ใครจะแข็งแกร่งกว่าใครต่างหาก ถึงจะอยู่บนโลกใบนี้ได้ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ A Shop for Killers ตอนที่ ห้า และ หก ก่อนจะไปรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้จองมินไปหาจิมานที่บ้าน ตามประกาศรับสมัครงานพาร์ทไทม์ที่ได้ติดประกาศเอาไว้ จองมินได้รับคำสั่งทางโทรศัพท์จากบาบิลอนให้ฆ่าจีอัน เขารู้สึกลังเล แต่ก็หันกระบอกปืนไปที่เธอ จีอันก็ถามขึ้นมาว่า แกหมายความว่ายังไง แกเป็นคนขังฉันเหรอ จองมินคิดถึงเรื่องราวตอนสมัยเด็ก แล้วเขาก็ตอบว่า ฉันนี่แหละที่ขังเธอ เธอต้องขอบคุณฉันนะ ที่ทำให้เธอกลับมาพูดได้ จองมินเพิ่งปลดประจำการจากกองทัพ เนื่องจากเขาไม่รู้จักวิธีการใช้อาวุธ เขาเดินพูดคุยเรื่องเว็บไซต์ Murderhelp กับเพื่อนของเขา จองมินบอกกับเพื่อนว่าวันหนึ่ง เขาจะต้องกลายเป็นแฮกเกอร์หมวกสีน้ำเงินให้ได้ เขาทั้งคู่เดินเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ พวกเขาเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์ และต้องประหลาดใจเมื่อพบชายคนนั้นอีกครั้ง ตอนที่เขาเดินเข้าไปในบ้าน และลงมือทำร้ายจองมินกับเพื่อนเขาทันที คนที่มาสั่งให้พวกเขาไปแฮ็กเว็บไซต์ Murderhelp จองมินที่ตกใจและกลัวคนพวกนี้อย่างมาก เขาก็รีบลงมือแฮ็กเข้าไปในเว็บไซต์ ในไม่ช้า จองมินก็เป็นคนแรกที่ค้นหา ไอ พี address จนได้ หัวหน้าของคนพวกนั้นเอารูปจีอันและอาของเธอให้ดู เขาสั่งงานสำคัญกับจองมินให้ไปทำ วันแรกของการทำงาน จองมินพยายามหาโอกาสขโมยข้อมูล เขาเอากล้องไปติดไว้ที่โต๊ะทำงานของจิมาน จองมินได้รับข้อความที่เตือนเขาว่ามีเวลาเหลือแค่วันเดียว เขาแกล้งอยากทำเป็นเข้าห้องน้ำ เขาขอเข้าห้องน้ำในบ้าน ในขณะที่จองมินกำลังเปิดประตูห้องเข้าไป เสียงเตือนก็ดังขึ้น จีมานตั้งระบบทำงานเอาไว้ จนทำให้จองมินชะงัก แล้วจีมานก็เข้ามาในบ้านและถามเขาว่า เขาเก่งระบบคอมพิวเตอร์ใช่ไหม จากนั้นจีมานก็พาเขาเข้าไปในห้องทำงาน และบอกให้เขาช่วยซ่อมคอมพิวเตอร์ให้หน่อย ตอนนี้คอมพิวเตอร์กำลังมีปัญหา จีมานสอบถามเกี่ยวกับมิตรภาพของจองมินกับจีอัน เนื่องจากเธอไม่มีเพื่อนในตอนเด็ก แต่คำถามของจองมินทำให้จีมานสงสัยในตัวเขามากขึ้น แล้วจีมานก็เดินออกไปจากห้อง ปล่อยให้จองมินทำงานไป จองมินก็ขโมยข้อมูลได้สำเร็จ แต่เขาก็ถูกจับได้จากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ข้างหลังโต๊ะทำงานนั้น ตอนนี้จองมินรู้ ไอ พี address แล้ว เขาสามารถดูข้อมูลทุกอย่างไปพร้อมๆกับจิมันที่กำลังทำงานใน Murderhelp จีอันไม่ต้องการรู้เรื่องราวของเขา เธออยากรู้แค่ว่าอาของเธอเสียชีวิตยังไง จากนั้นจีมันก็ดึงเครื่องบันทึกวิดีโอออกจากปากกาและเปิดวิดีโอนั้นให้จีอันเห็นว่าอาของเธอเสียชีวิตได้ยังไง ในภาพจีมันกำลังฟังเสียงโทรศัพท์ที่จีอันกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากเขา จีมันตัดสินใจฆ่าตัวตายในห้องน้ำเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนชีวิตกับจีอันหลานของเขา จีอันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านวิดีโอ เธอร้องไห้เสียใจและแค้นมาก เธอขู่จองมินว่าอาของเธออาจจะจ้างคนมาช่วยเธอมากกว่าที่จองมินเห็นก็ได้ จองมินเริ่มมีปฏิกิริยาจากคำขู่ของจีอัน เขาเริ่มโกรธมากขึ้นจนเอาปืนไปจ่อหัวจีอัน เขาเข้าไปทำร้ายร่างกายของจีอัน จากนั้นทั้งคู่ก็ต่อสู้กัน จนทำให้จีอันหลบหนีออกมาได้ เธอวิ่งไปแอบสักพัก เธอก็คว้าวัสดุที่สามารถใช้ทำกับดักเพื่อจับจองมิน สุดท้าย จองมินก็ตกเป็นเหยื่อของจีอันตามแผนที่วางไว้ ในขณะเดียวกัน มินฮเยและบราเดอร์ที่รอการบุกเข้ามา ก็เตรียมตอบโต้พวกเขา โดยใช้อาวุธของจีมันที่เขาซ่อนเอาไว้ ให้พวกเขาในกำแพงบ้านที่ปรับปรุงใหม่ของเขา ภายนอก ผู้ที่มาเยือนได้ใช้หุ่นยนต์ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง มาเป็นตัวช่วยในการเข้าไปในบ้านหลังนั้น ฝ่ายตั้งรับจากภายใน บราเดอร์กดปุ่มให้กำแพงเหล็กที่แข็งแกร่งปิดประตูทางเข้าออก แต่กำแพงเหล็กที่ปิดก็ปิดได้ไม่หมด เพราะหุ่นยนต์ได้เข้าไปกั้นเอาไว้ด้านล่าง นั่นจึงทำให้คนพวกนั้นสามารถเข้าไปในบ้านโดยใช้พื้นที่ที่เหลือ ในขณะเดียวกัน จีอันรู้สึกเหนื่อยล้ากับการต่อสู้ เธอได้เปิดดูสมุดคู่มือเมอร์เทเฮลที่อาเธอทิ้งไว้ให้ เธอมีสองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่ง เธอสามารถหลบหนีไปทางประตูหลังและออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าอย่างที่สอง เธอเลือกที่จะปกป้องสถานที่นี้และผู้คนที่ต่อสู้เพื่อเธอ กำแพงถูกหุ่นยนต์เจาะและพ่นควันพิษเข้าไปด้านใน ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับมินฮเย หญิงเหล็กของเราแต่อย่างใด เธอออกมาต่อสู้กับผู้มาเยือน และสามารถฆ่าพวกเขาได้เกือบทั้งหมด ในที่สุด ขณะที่มินฮเยต่อสู้ จีอันที่ตอนนี้เธอได้เลือกแล้ว เธอเลือกที่จะปกป้องบ้านของเธอ และร่วมต่อสู้ไปกับคนที่มาต่อสู้เพื่อเธอ มีชายคนหนึ่งรอดชีวิตและเข้ามาโจมตีจีอัน เธอเกือบจะพลาดท่าเสียที แต่ว่าพศินก็สามารถเข้ามาช่วยเธอได้ทันเวลาพอดี และจัดการกับชายคนนั้น พศินบอกกับจีอันให้เตรียมพร้อมรับมือเบล คนที่ฆ่าพ่อแม่ของเธอ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว จองจิมันและเบลเป็นส่วนหนึ่งของผู้ปฏิบัติการเดียวกัน เขาทั้งคู่ทำงานเป็นทหารรับจ้างของบาบิลอน เบลได้เข้าไปช่วยชีวิตซองโจและเพื่อนร่วมงานขณะที่พวกเขากำลังจะถูกระดมยิงจากฝ่ายตรงข้าม ด้านนอกทุกคนต่างกำลังดีใจกับภารกิจที่เสร็จสิ้น แต่พวกเขาก็ไม่เห็นพวกของเบลเดินออกมา จีมันและพศินจึงเดินตามเข้าไปหา เบลเดินเข้าไปข้างในตึกอีกครั้งหลังจากช่วยซองโจและเพื่อนร่วมงานเสร็จ เขาเห็นพลเรือนสองคนขอร้องให้เขาช่วยลูกชายพวกเขาด้วย แต่แทนที่เบลจะช่วยเหลือพวกเขา เบลกลับยิงพวกเขาตายทั้งหมด หนึ่งในเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งกำลังเดินออกตามหาเบล และบังเอิญมาเจอว่าเขายิงพลเรือนเสียชีวิต และซองโจก็เดินมาจากด้านหลัง ก็เห็นดีเห็นงามไปกับสิ่งที่เบลทำ แล้วซองโจก็ยิงไปที่หัวของเพื่อนในทีมเดียวกัน จีมานและพศินที่กำลังตามหาพวกเขาอยู่ได้ยินเสียงปืน จึงรีบขึ้นไปดู พบว่าเพื่อนในทีมและพลเรือนที่อยู่ในห้องนั้นได้เสียชีวิต จีมันถามพวกเขาว่าเพื่อนในทีมตายได้ยังไง ตอนนั้นมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ในมือถือปืนและเดินมาอยู่ที่หน้าห้อง เบลก็ยิงเด็กคนนั้นทันที โดยไม่ฟังเสียงของจีมันที่ห้ามเอาไว้ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น มีการฟ้องร้องคดี และเบลก็ได้ถูกนำตัวส่งขึ้นศาล เบลดูจะไม่สะทกสะท้านกับการพิจารณาคดีในครั้งนี้ ซองโจที่เป็นหนึ่งในพยาน ให้การสนับสนุนว่าเบลไม่ได้ฆ่าพลเรือน และยืนกรานเสียงแข็ง เขาพยายามที่จะโน้มน้าวให้จีมันเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาคิด จีมันได้นึกถึงคำพูดที่เขาได้คุยกับซองโจในห้องล็อกเกอร์รูม ซองโจได้บอกว่าเบลมีบางอย่างที่ทำให้น่าขนลุก ตัวเขาเองก็ไม่รู้หรอกว่าเบลเป็นคนดีหรือปีศาจ บางทีเขาก็กลัวเบลนะ แต่ว่าเวลาออกไปปฏิบัติภารกิจด้วยกัน เขาจะรู้สึกอุ่นใจว่าวันนี้เขาจะไม่ตาย ถ้ามีเบลร่วมปฏิบัติการด้วย ซองโจก็บอกอีกว่าจีมันแตกต่างจากเบลอย่างสิ้นเชิง จีมันคิดว่าภารกิจสำคัญกว่าชีวิตของคนในทีมเสมอ ทำให้จีมันหวนไปนึกถึงคำพูดของหัวหน้าของเขาที่บอกว่า ตัวของเขานั้นเป็นคนเย็นชา เหมือนที่ซองโจพูด อย่างไรก็ตามสุดท้าย หัวหน้าของเขาและซองโจเขาพยายามหาเหตุผล และโน้มน้าวให้จีมันต้องให้การเป็นประโยชน์กับเบล แล้วศาลก็ได้ตัดสินว่าเบลไม่มีความผิดในข้อหาฆาตกรรมสังหารพลเรือน แล้วการปฏิบัติภารกิจครั้งที่สองก็เริ่มขึ้น เป็นการนำกลุ่มผู้จัดหายารายใหญ่ที่สุดจากลาวมายังจีน และก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติภารกิจ จีนมันเตือนเบลว่าอย่าทำพฤติกรรมของเขาซ้ำอีก และให้ส่งมอบพลเรือนที่ไม่มีอาวุธให้กับตำรวจ เบลดูเหมือนจะเชื่อฟังคำของจีมันอย่างไม่พอใจนัก ภารกิจใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้ว ซองโจเดินสำรวจไปรอบๆ เขาไปเจอห้องขังห้องหนึ่งที่ขังผู้หญิงไว้ในนั้น เขาบอกกับเบลให้เข้าไปดู เบลเห็นผู้หญิงที่อยู่ในห้องขังนั้นกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากเขา เขาไม่ได้เปิดประตูเข้าไปช่วย แต่เขาดันขว้างระเบิดเข้าไปในห้องนั้นแทน ขณะเดียวกัน จีมาและพศินก็ทำภารกิจเสร็จสิ้น และออกตามหาคนอื่นๆในกลุ่ม ก็พบว่าเบลได้ทำการสังหารพลเรือนอีกแล้ว พวกเขาเกือบจะยิงต่อสู้กันเอง โชคดีที่ซองโจมาห้ามไว้ได้ทัน ในที่สุดจิมันก็ต้องสั่งให้ทุกคนวางระเบิดไปรอบๆอาคารให้เสร็จ และรีบออกไปโดยเร็ว จินมันสัญญาว่าจะรายงานเรื่องของเบลต่อทีมตรวจสอบหลังจากที่ออกไปแล้ว ทุกคนต่างติดตั้งระเบิดไว้รอบๆตึก ระหว่างที่ติดตั้งระเบิด จินมันได้ไปพบกับผู้หญิงที่ซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า เธอคือมินฮเย เขาทำสัญญาณมือไม่ให้เธอส่งเสียง เพราะเขากลัวว่าเบลจะกลับมาสังหารเธอ และเขาก็กลับออกมาข้างนอกก่อน ทุกคนพร้อมที่จะเดินทางกลับ จินมันได้กลับเข้าไปช่วยมินฮเย ระหว่างที่วิ่งออกมา เบลมาดักรอเจอพวกเขา ในการต่อสู้ของทั้งคู่ จีมันเกือบเป็นฝ่ายเสียเปรียบให้กับเบล โชคดีที่มีมินฮเย ยิงไปที่ตาของเบล เขาขู่จีมันว่าถ้าไม่ฆ่าเขาในตอนนี้ เขาจะกลับไปฆ่าครอบครัวของจีมันให้ตายทุกคน ในขณะที่จีมันกำลังจะแทงเขาให้ตาย มินฮเยก็ตะโกนขึ้นมาว่า ระเบิดกำลังจะระเบิดแล้ว แล้วภาพก็ตัดไป หลังจากการระเบิดในครั้งนั้น จิมันสันนิษฐานว่าเบลได้ตายไปแล้ว เขาสร้างเรื่องราวขึ้นมาว่า เบลได้ช่วยเหลือเขาระหว่างปฏิบัติการ และเสียสละตัวเขาเองอย่างไร ทีมงานทุกคนร่วมกันไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของเบล และพวกเขาก็ได้เผาสิ่งของต่างๆของพวกเขา เพื่อเป็นการไว้อาลัย หลังจากนั้นไม่นาน จิมันก็ขอพักการปฏิบัติการของเขาและมุ่งหน้ากลับบ้านไปหาแม่และครอบครัวของเขา ภาพตัดไปที่หัวหน้าของจิมัน ตอนนี้เขาได้โทรศัพท์สั่งการให้ใครบางคนจับตาดูจิมันทุกที่ที่เขาไป เขารู้ตัวว่ามีคนคอยเฝ้าติดตามดูเขาอยู่จากระยะไกลๆตอนที่เขานั่งรอรถโดยสาร จินมันได้ส่งสัญญาณให้คนที่กำลังจะเดินมาหาเขาให้เดินผ่านเขาไปเลย คนคนนั้นได้ทิ้งกุญแจลงกับพื้นที่หน้าเขา ในที่สุดเขาก็ถึงบ้านได้พบกับครอบครัวของเขา และนี่เป็นครั้งแรกที่ได้พบกับจีอัน ในตอนต่อไปเราก็จะได้รู้ว่าการกลับมาครั้งนี้ของเบลจะสามารถจัดการกับจีอันและคนที่คอยช่วยเหลือเธอได้หรือไม่ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนจบ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ